อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้ น้องหอมจังก็จะเอาเทคนิค การสู้บอส ตัวสุดท้ายของเนื้อเรื่องหลักมาฝากนะฮะ จากการตายซ้ำตายซากอ่ะเรามาดูเทคนิคหรือทริค ในการเอาชนะบอสตัวนี้กัน มาเริ่มกันเลย เนี่ย วิ่งออกมาพ้นนิดนึงก็พ้นระยะพิษละคราวนี้ก็ตั้งการรอ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ รอให้มันกระพริบครั้งที่สี่มันจะมา อันนี้รอให้เข้าถึงก่อน เนี่ยรอให้มันใกล้ถึงก่อน ถ้าท่าที่เขาเป็นมังกรต้องรอให้เขาใกล้ถึงพื้นก่อน แต่ท่าที่เขาไม่ได้เป็นมังกรอ่ะเขาจะชูมือขึ้นฟ้าแล้วพอเขาเอามือลงอ่ะแปลว่ามาแน่ เนี่ยมันจะติดกันสามท่า คอยดูนะ รอให้เขาใกล้ถึง ถ้าไม่ใช่ท่าแดงให้ตีได้สองทีอันนี้วิ่งให้พ้นอ้าวไม่พ้นเวรกรรมติดกำแพง อันนี้เป็นมังกรใกล้ๆถึง ไฟแดงกระพริบค่อยยิงทีนึง แล้วรอ แพรี่ครั้งที่สองอย่าตามน้ำเยอะอ่ะพอเขานอนอย่างเงี้ยเราตีได้เยอะหน่อย อ่า เขาเริ่มหนีไวขึ้นเพราะเลือดครึ่งอ่ะ จะตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ อ่า นี่นะสองตัวแรกเป็นตัวหลอกตัวที่สามมาแล้ว อ่ามันจะทำอีกทีนึง อีกทีนึง ตีฟรีตีฟรี อ่าถอยนิดนึง อันนี้ก็จะตีฟรีอีกนิดนึง ถ้าเพื่อนมีสปิริตก็จะเปิดสปิริตตอนนี้ก็ได้นะ เนี่ยมันจะถ้ามันตั้งดาบแบบนี้แปลว่ามันจะ parry เรา เนี่ย parry เราจะได้ อ่าสองตัวแรกเป็นตัวหลอก วางไฟนะนี่หนึ่งสองสามสี่มาแล้ว ตั้งการ์ดไว้นะฮะ การพลาด ไม่ติดก็ยังดีไม่โดน รอให้มันใกล้ถึงนะ อ่าประมาณ ในท่าที่เขาพุ่งชาร์จเนี่ย สองสามสี่ ในท่าที่เขาพุ่งชาร์จเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามแบบอ่ะท่าปกติ อ่ะเราตีได้สวนได้สองทีหรือตีด้วย Spirit Attack ได้อันนี้คือท่าชาร์จปกติ อันเนี้ย ท่าชาร์จแดง ท่าชาร์จแดงจะมีสองแบบก็คือท่าในร่างคนก็คือยกดาบขึ้นให้เรากด โอ ตอนที่เขาเอาดาบลง แต่ถ้าเป็นท่ามังกรเนี่ยให้เรากด โอ ตอนที่มันเลื้อยเข้ามาเดี๋ยว หนึ่งสอง นี่ให้เราเว้นห่างนิดนึงนะ อ่าเขาจะซ้ำอีกทีนึง อีกทีนึง ถ้าแดงส่วนใหญ่มันจะออกเป็นชุดๆอ่ะต่อต่อกัน เราอย่าตามน้ำเพอให้เตรียมกดซับเลยอันนี้รอเขามาถึงก่อน ถ้าท่าธรรมดาให้ซ้ำ Spirit Attack ได้ส่วนท่า ท่าสีแดงอ่ะ ถ้าสีแดงให้รอเคาน์เตอร์รอบที่สองรอบที่สามไว้ ตีรัว ท่านี้กระพริบหนึ่งสองสามสี่ ก็จะปาขึ้นไปได้ จังหวะนี้ตีฟรีได้นิดนึงอ่าถอยเขาก็จะปัด เงาสองอัน อ่าเขาจะสวนอีกทีนึง อ่ะไฟเนี่ยรอให้มาถึงตัวหนึ่งแล้วกดติดติดกันเลยนะฮะ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าแค่นี้ ลากันไปก่อนถ้าคิดอะไร ดีๆออกจะเอามาแชร์กันอีกทีหนึ่ง นะครับขอบคุณครับ